ขอเชิญร่วมบุญหล่อพระประธานเพื่อประดิษฐานในอุโบสถมหาอุดณวัดทุ่งมหาชัยหมู่ที่ 3 ตำบลคลองมะพร้าว อำเภอศรีนคร จังหวัดสุโขทัย วันที่ 23 พฤศจิกายน 2566 เวลา 8:39 น.ทำพิธีบวงสรวงบูชาแผ่นเงินแผ่นทองทองคำแท่งและบำเพ็ญกุศลภายในงาน เวลา 9 นาฬิกาเจริญพระพุทธมนต์ วันที่ 24 พฤศจิกายน 2566 เวลา 7:30 น.ทำบุญตักบาตรณวัดทุ่งมหาชัย เวลา 18:09 น.ทำพิธีบวงสรวงบูชาบายสีเทพบายสีองค์พ่อพระยานาคเขียว บายสีธรรมจักรบูชาพระอุปคุตพระแม่ธรณี สิ่งศักดิ์สิทธิ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์แห่งวัดทุ่งมหาชัย เจริญมนต์สวดธรรมจักรพระสงฆ์สมณศักดิ์9 รูปเจริญมนต์ เวลา 20:39 น.พระเกจิคณาจารย์อธิษฐานจิตนั่งปรก5 รูปได้แก่ พระครูวิชัยคุณาธารหลวงพ่อกฤษณะรองเจ้าคณะจังหวัดสุโขทัยวัดราชสัทธาราม พระครูวีรธรรมวิจารณ์ หลวงพ่อแดง ที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอศรีนคร วัดบ่อทองอุดมธรรม พระครูปรากรมหิรัญรัตน์หลวงพ่อราม
เปิดไปเรื่อยครับเปิด บันทึกภาพ
วัดวังเงิน
เปิดเรื่อยๆผมจะบันทึกภาพ
พระครูสุจินต์เขมคุณเจ้าคณะตำบลหนองตูมวัดป่ารัง พระครูพิพัฒน์สุตตากรเจ้าคณะตำบลเมืองบางขลังวัดโบสถ์เมืองบางขลัง ทำพิธีสวดพุทธาภิเษกเททองหล่อองค์พระประธานปรางสมาธิขนาดหน้าตักกว้าง 45 นิ้ว ปรางมารวิชัยขนาดหน้าตักกว้าง 45 นิ้ว ปรางสะดุ้งมารขนาดหน้าตักกว้าง 45 นิ้ว จึงขอเจริญพรมายังสาธุชนผู้มีจิตศรัทธา ร่วมหล่อพระประธานเพื่อถวายเป็นพระพุทธบูชาในบวรพระพุทธศาสนาสืบต่อไป สืบต่อไป ขอเชิญร่วมบุญหล่อพระประธาน เพื่อประดิษฐานในอุโบสถมหาอุดณวัดทุ่งมหาชัย หมู่ที่ 3 ตำบลคลองมะพร้าว อำเภอศรีนคร จังหวัดสุโขทัย วันที่ 23 พฤศจิกายน 2566 เวลา 8:39 น.ทำพิธีบวงสรวง